สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับมาพบวัตถุมงคลนะครับสำหรับลังที่2ตอนที่2นะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามารับชมครับว่ามีรายการเด็ดๆโดนๆกันบ้างไหมนะครับบอกเลยว่านะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมณเวลานี้เหมือนกันนะครับตอนนี้น้องก็เลยเอารุ่นนี้มานะครับนะคิดว่ารายการนะสวยทุกองค์นะครับรุ่นนี้จะ1รายการจะไม่ซ้ำกันเลยนะพี่นะ100องค์100รายการนะครับสำหรับรุ่นนี้พี่นะครับบอกเลยว่าสวยงามเลยทีเดียวครับนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาได้หรือ ได้ที่ไลน์ก็ได้นะครับนะหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะทักมาได้เลยนะครับพี่ๆนะฮะ จะส่งฟรีถึงหน้าบ้านทุกบ้านนะครับนะโอ้ถ้าเป็นรุ่นละ300 บาทนะครับทักมาได้เลยพี่ชายนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุยรายการที่1กันก่อนเลยครับรายการที่1ครับเปิดมาฮะ รายการที่1เปิดออกมาพี่โอ้โห มา รายการนี้พี่เนื้อนวะมันปูหน้ากากอัปปาก้าซาตินไม่ตัดปีกนะครับขอบอัปปาก้าซาตินฮะ โอ้โหเนี่ยหน้ากากขอบหน้ากากตัวอัปปาก้าหน้ากากองค์พระนะครับรายการนี้นวะนะพี่นะเลข code number 50พี่สวยๆเลยนะรายการนี้400นะครับนะรายการนี้400 บาทนะครับโอ้โห องค์แรกมาก็สวยแล้วพี่นะอย่างที่ผมบอกว่ารุ่นนี้ทีเด็ดจริงๆครับทีเด็ดจริงๆสวยจริงๆครับน้องเลยเอามาให้พี่ๆ2ลังเลยทีเดียวครับ ต่อมาฮะรายการที่2นี่ครับนะทองทิพย์ซาตินพื้นน้ำเงินพื้นในแดงครับโอ้โหนะ นี่ฮะรายการนี้นะครับเลข code number หมายเลข15รายการนี้250 บาทครับนะส่วนปู่ศิลารุ่นสมเด็จนะครับผมตอนแรกผมจะเอามานะครับพี่นะแต่ครั้งนี้ ราคาจองค่อนข้างสูงอยู่แล้วก็ ตอนนั้นเป็นเหมือนผมดูแล้วเหมือนเป็นงานเพียวเยอะนะครับผมเลยไม่ได้เอามาให้พี่ๆนะครับ นะแต่ดันแรงขึ้นไปอีกนะฮะ <laughs> นะครับรุ่นไหนไม่ได้เอามาแรงครับรุ่นไหนเอามาก็แบบแรงบ้างไม่แรงบ้างนะพี่นะต้องผัดเปลี่ยนไปพี่แต่ละวาระเนาะนะครับต่อมาครับรายการที่3นะครับเดี๋ยวตามมาให้พี่นะครับต่อมารายการที่3เลข code number 32ครับเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาแบบนี้ฮะ250 บาทพี่หาที่ไหนได้ครับนะเหรียญสวยๆเป็นเหรียญงามๆอย่างนี้เลยพี่นะครับรายการที่3ต่อมาครับรายการที่4ฮะ โอ้โหรายการที่4อย่างนั้นเนื้อเงินพี่ รายการที่4พี่พื้นแดงพื้นในแดงขอบน้ำเงินแดงจีวรส้มฝังพลอยนะเลข code number หมายเลข29พี่เนื้อกระไหลเงินพี่อย่างเนื้อเงินเลยนะครับรายการนี้นะจัดให้พี่นะครับนะจัดให้พี่ๆแล้วกันนะครับนะก็นะจัดให้350แล้วกันนะครับสำหรับกระไหลเงินนะครับตามคำขอพี่นะครับไม่อยากเปิดแพงพี่นะฮะจัดให้พี่350นะไม่ต่อนะพี่ตอนแรกผมเปิด400นะพี่นะพี่ๆท่านใดรู้บอกเลยเพราะนี่ผมลดให้เลยนะลดให้ปิดได้เลยนะครับนะเพราะจะได้ไม่ต้อง ถ้าแพงกว่านี้ก็เป็นเนื้อนวะนะผมจัดให้แต่ละระดับเลยนะครับเนื้อกระไหลเงินรุ่นนี้สวยมากพี่นะครับลงยาเต็มระบบเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่5 นี่ฮะรายการที่5เนื้อทองแดงมันปูเลขค้นเบอร์47นะครับเนื้อทองแดงมันปูพื้นแดงขอบแดงจีวรส้มลงยามังกรพี่นะรายการนี้250 บาทพี่นะฮะ250 บาทนะพี่นะรายการที่5นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่6นะครับนะฮะส่วนท่านใดพี่ๆท่านใดจะเลี่ยมนะ นี่ฮะเฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะผมเพิ่มผมเลี่ยมให้ผมขออีก50 บาทพอนะผมขอ50 บาทพอพี่ได้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเลี่ยมกรอบพลายเงินพลายทองนะครับหรือกรอบสายกรอบสีนะฮะมีมากมายพี่นะครับมาฮะรายการที่6มารับชมกันต่อพี่รายการที่6มารับชมกันต่อพี่รายการนี้เนื้อทองแดงพื้นแดงพื้นแดงเขียวขอบม่วงแดงเหลืองจีวรส้มลงยามังกรครับนี่ฮะโอ้โหองค์นี้สวยจังนะครับองค์นี้สวยจริงพี่เนื้อทองแดงนะครับลงยาเต็มสูบเลยนะครับรายการนี้รายการที่6ครับนะรายการนี้รายการที่6ครับพี่งามๆเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับเหมือนเดิมครับ250 บาทครับโอ้โห นะเอาเรื่องพี่นะครับสวยเอาเรื่องนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่7ครับรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อนวะมันปูลงยามังกรลงยาขาวนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับสวยๆกันเลยนะครับรายการนี้รายการที่7เนื้อนวะนะครับนี่ฮะโอ้โห เลข code number 48นะครับนะต่อมาครับรายการที่8นะครับ รายการที่8เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเหรียญ paint นะครับด้านหลัง paint หน้า paint โอ้โหนะฮะจัดให้ราคาเดิมพี่ชายจัดให้ราคาเดิมครับ700 บาทถ้าพี่ยกคู่นะครับ4องค์นะผมคิด 2,000 นะครับมี4แบบนะครับแบบนี้นะครับเลข code number 49นะครับรายการนี้700 บาทนะครับ paint เต็มสูบหน้าหลังแค่ค่า paint ก็เกินที่ผมเปิดแล้วพี่นะฮะแค่ค่า paint หน้าหลังเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมเคยติดต่ออยู่นะองค์ละ500-600นะพี่นะค่า paint นะ ต่อมาครับรายการที่9ครับ รายการที่9พี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลข code number 31พื้นฟ้าขอบแดงขอบเขียวนะครับนะวงในแดงพี่นะครับนี่ฮะรายการที่9ครับ สวยๆนะครับนะรายการนี้300 บาทนะครับเนื้ออัลปาก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาโอ้โหนี่ฮะผมบอกแล้วครับมาคู่นะครับนี่ฮะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับเก็บได้เก็บนะครับรายการนี้นะครับนะโอ้โห เลข code number หมายเลข20ครับ นี่ครับเลข code number หมายเลข20ครับพี่นี่ฮะรายการนี้700 บาทนะครับ700 บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะครับ รายการที่ 11 เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวเดิมหน้ากากนวะพลายเงินเต็มแผ่นเนี่ย นี่ฮะหน้ากากนวะพลายเงินเต็มแผ่นนะครับ โอ้โหให้ชมความสวยกันเลยพี่นี่ครับ ให้ชมความสวยเลยพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์45นะครับนวะหน้ากากเงินพลายเงินเต็มแผ่นครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับ500 บาทนะครับรายการที่11นะครับต่อมาครับรายการที่12รายการที่12เปิดมาพี่เลขคนเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข11แบ็คโรเดียมลายทองฝังพลอยนพเก้านี่ฮะหมายเลข11ครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนี่ครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่600 บาทเหมือนเดิมนะครับรายการที่12นะครับต่อมาครับรายการที่13ครับ รายการที่13เปิดมาพี่โอ้โหมากันต่อเนื่องครับรายการนี้เป็นเนื้อเนี่ยก็สองกษัตริย์ครับนะสองกษัตริย์ฝังพลอยนพเก้าเลขคนเบอร์หมายเลข50พี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะ600 บาทเหมือนเดิมพี่600 บาทเหมือนเดิมนะพี่จับคู่มาได้นะครับพี่จับคู่มาเดี๋ยวผมคิดพิเศษให้อยู่แล้วเนาะมาฮะมาลุยกันต่อรายการถัดไปพี่รายการที่14เปิดขึ้นมาฮะโอ้โห รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อกระไหลเงินอีกแล้วพี่เนื้อกระไหลเงินเลขคนเบอร์38พี่จัดให้โปรโมชั่นนะพิเศษ EP นี้นะครับนะ350 บาทพี่นะฮะจัดให้จาก400เหลือ350 บาทพิเศษให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะค่ะ มาฮะดูกันต่อนะครับลดให้นะครับนะพี่ๆต่อมาครับนะกระไหลเงินลดมานิดนึงได้ไหมจัดให้ครับ น้องจัดให้พี่นะครับรายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินพื้นเขียวพื้นในแดงขอบดำจีวรส้มนะโอ้โหเนื้ออัลปาก้าพี่งามๆอย่างนี้เลยนะเลขคนเบอร์หมายเลข42ครับรายการที่แบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่แบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่15นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่16รายการที่16เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อทองแดงผิวมะขามพื้นขาวเนื้อทองแดงผิวขาวพื้นขาวครับเลขค้นเบอร์หมายเลข43ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข43พี่นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่250 บาทนะครับพี่นะครับ250 บาทนะพี่นะรายการที่16ครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่17รายการที่7เปิดมาเป็นเนื้อสองกษัตริย์ขอบแดงนะครับเนื้อสองกษัตริย์ขอบแดงลงยามังกรฝังพลอยเลขค้นเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวครับเลขค้นเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวพี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่400 บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่400 บาทนะพี่นะเนื้อสองกษัตริย์นะ ลงยาฝังพลอยเต็มสูบอย่างนี้พี่โคตรงามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่ 18 ครับ โอ้โห รายการนี้รายการที่ 18 เปิดออกมาฮะ รายการนี้เนื้อดีบุหน้าเงินขอบหน้ากากอัลปาก้าซาตินหลังเรียบพี่ นี่ครับนะ รายการนี้สวยๆหลังเรียบเลขโค้ดเบอร์ 27 นะครับ ตอกโค้ดสลายใหญ่ครับ นี่ฮะรายการนี้ 400 บาทนะครับ รายการนี้ 400 บาทนะพี่ๆนะ รายการที่ 18 นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะพี่นะ รายการถัดไปพี่รายการที่ 19อันนี้พี่นะใส่กล่องแป๊บ รายการที่ 19 เปิดขึ้นมา โอ้โหรายการที่ 19 เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อกระไหลทองพื้นน้ำเงินนะครับ พื้นในแดงขอบน้ำเงินจีวรส้มครับ รายการนี้พี่นะ จัดให้ 350 บาทพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับ หมายเลข 33 เนื้อกระไหลทองลงยาเต็มสูบลงยามกรลงยาพื้นนะ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่350 บาทนะครับเนื้อกระไหลทองนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับพี่รายการที่ 20 ครับ รายการสุดท้ายพี่ของ EP นี้ รายการนี้นวะมันปูนะครับนี่หน้ากากอวกาศสตินเต็มแผ่นครับ หน้าเงินแท้ครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7เนื้อนวะนะพี่รายการนี้ 400 ครับ นะรายการนี้ 450 จัดให้ 400 พี่ชายนะครับนี่ฮะสวยๆเลย วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับนะทั้งหมด 20 รายการนะลองเลือกองค์ชอบลองเลือกองค์ใจดูได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ